The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
From all security to every enemy, we're on your property, standing in V formation. We're pulling artery in plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation.
สวัสดีครับ วันนี้ทางคณะผู้จัดทำได้มาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวัดราชาธิวาสนะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร มาดูกันครับว่ามีสิ่งไหนที่น่าสนใจกันบ้างภายในวันนี้ครับ ตามมาเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คณะบนนะครับ ซึ่งจะมีสถานที่ด้วยกันทั้งหมด 5 ที่นะครับ ได้แก่อาคารพระธรรมวโรดม 100 ปี ตึกแถวที่พักสงฆ์1ตึกแถวที่พักสงฆ์2ตึกแถวที่พักสงฆ์3และศาลาสวัสดิวัฒน์นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศาสนาวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรมของชาวพุทธที่มาร่วมกิจกรรมทางศาสนาครับ ครับทางคณะผู้จัดทำก็ได้มาถึงศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งใช้เป็น ทำพิธีการทางศาสนานะครับ เราได้ ชาวพุทธตัวอย่างมาคนหนึ่งนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นสื่อการสอนให้เยาวชนที่สนใจทางด้านพุทธศาสนามา รับฟังนะครับ ซึ่งจะมีพระอาจารย์ที่ มีความรู้คอยอธิบายให้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คณะเหนือนะครับ ซึ่งจะมีสถานที่ที่สำคัญดังนี้นะครับศาลาการเปรียญ หอธรรมสงเคราะห์ หอสมุดวัดราชาธิวาสวิหาร ศาลาโบสถ์แพร ภูเขาหิน กุฏิสมเด็จพระพุทธาจารย์ กุฏิช่อฟ้า กุฏิเจ้าอาวาส ตึกแถวคณะเหนือ และหมู่กุฏิไม้นะครับ ไปชมกันเลยครับว่ามีความสวยงามอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงที่คณะใต้นะครับ มีสถานที่ต่างๆที่สำคัญก็มีพระตำหนักพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระตำหนักสมเด็จพระพันปีหลวง หรือพระตำหนักพญาไทนะครับ พระตำหนักสี่ฤดู หอรูป พระธรรมวโรดม หอไตร กุฏิเจ้าจอมสว่าง ศาลาสุจริตกุล ศาลาเทวกุลครับ ตามมาเลยครับว่า ได้มาถึงสถานที่ที่จะสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับ จากพระอาจารย์ที่ มีคุณวุฒิและมีความรู้ทางด้านนี้ครับ ตามมาเลยครับ เตรียมด้วยนะนานมาก
พูดดังๆก็ได้
เดี๋ยวพูดดังได้แต่พ่อไม่ได้ยิน พระครูสุนทรธรรมพิทักษ์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดราชานะครับ วันนี้ผมมีคำถามจะมา ขออนุญาต
ให้ดี
ถามเลยถามเลย
ครับอยากทราบประวัติ โดยคร่าวของวัดราชาครับเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
วัดราชาธิวาสเนี่ยนะ เป็นวัดเก่าแก่โบราณนานมากเดิมเนี่ยชื่อว่าวัดสมราย ปีที่สร้างขึ้นเมื่อปีคศที่สร้างวัดคศ1820 1820ก็ประมาณสัก700กว่าปีมาแล้วนะ มาก่อนอยุธยา แล้วก็ผ่านอยุธยาจนมาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ย ก็ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ท่านโปรดให้กรมพระราชวังบวรมาบูรณะ รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้มาบูรณะแล้ววัดมีอยู่แล้ว แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยรัชกาลที่สองตอนนั้นยังเป็นเจ้าฟ้าอยู่ท่านทรงผนวดแล้วก็มาประทับจำพรรษาอยู่ที่วัดสมรายแห่งนี้เนี่ย แล้วต่อมา ในสมัยรัชกาลที่สามนี่ก็มาบูรณะใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่สามในรัชกาลที่สี่ตอนยังเป็นเจ้าฟ้าอยู่ทรงผนวดแล้วก็มาประทับจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ รัชกาลตอนนั้นยังเป็นขึ้นเป็นรัชกาลที่สี่ท่านประทับอยู่ ประมาณ 12-15 พรรษาแล้วก็ได้ทำอะไรไว้เยอะแยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุตขึ้นเป็นที่เนี่ยเป็นครั้งแรก เมื่อตอนที่รัชกาลที่สี่ลาผนวดขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สี่แล้วเนี่ยก็ได้เปลี่ยนนามของวัด จากวัดสมรายมาเป็นวัดราชาธิวาส ต่อมา ในปลายรัชกาลที่ห้าผ่านปีพ.ศ. 2452 2452 นี้ท่านก็ได้เสด็จมาบูรณะอีกครั้งหนึ่งบูรณะวางผังวัดใหม่หมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระอุโบสถหลังนี้ท่านก็โปรดให้บูรณะใหม่บูรณะก็เหมือนทำใหม่เลยเพราะออกแบบใหม่เพราะของเดิมชำรุดทรุดโทรมมาก แต่ก็ทำจากโครงสร้างเดิมโดยโปรดให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบสร้างขึ้น แล้วก็ตกแต่งแบบตะวันออกตะวันตกผสมกันอย่างที่เห็นนั่นแหละ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามคำถามต่อไปเลยนะครับ คือว่ากิจกรรมของการเผยแพร่ของศาสนาในวันนี้มีกิจกรรมใดบ้างครับ
การเผยแผ่มันตั้งมีส่วนปริยัติและปฏิบัติปริยัตินี่มีแต่ตั้งแต่การศึกษานักธรรมบาลี สำหรับคฤหัสถ์ก็มีการเรียนศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เรียนพระอภิธรรมอย่างนี้แบบนี้ ส่วนการเผยแผ่ธรรมก็มีการแสดงธรรมปาฐกถาธรรมแสดงธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันธรรมสวนะหรือวันพระมีทุกวัน วันละ2 รอบ <coughs> อาจจะมีบางช่วงก็อบรมกรรมฐานภาวนาทั้งจิตบ้าง
ก็จะมีไปทางไหน ก็ตอนนั้นก็มีกระทรวงศาสนา
ครับแล้ว
แต่ก็ยังไม่เรียน
มีการจัดงานประจำปีของวัดไหมครับ
งานประจำปีของวัดมันมีงานที่เป็นราชพิธีและก็งานธรรมเนียมประเพณีของวัด งานราชพิธีนี่ก็มีอยู่2 ครั้งก็คือตอน
ศาสนาของเรา ที่เรา
ถวายผ้ากฐิน และก็งานสงกรานต์ ส่วนงานธรรมเนียมประเพณีของวัดก็วันเข้าพรรษาออกพรรษา วันลอยกระทงวันวิสาขมาฆะอย่างนี้นี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็มีงานวันศาสตร์เดือน10
อ่าแล้วอยากทราบชื่อเจ้าอาวาส
เจ้าว่าตอนนี้ สมณศักดิ์ของท่านก็เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมกวี
ครับ มีโรงเรียนพระพุทธศาสนาให้เยาวชนหรือไม่ครับ
ก็มีโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มีอบรมทั่วไป
อยากจะฝากเรื่องของศาสนากับผู้ปกครอง เยาวชนอย่างไรบ้างครับ
เรื่องศาสนา กับผู้ปกครอง
หรือเยาวชน
อย่างนี้เรามาเน้นคุณธรรม เรื่องความกตัญญูกตเวทีเนี่ยแหละให้รู้จักความกตัญญูกตเวทีความสามัคคี อย่างที่ในหลวงท่านก็ทรงออกมาทรงเน้นย้ำอยู่หลายครั้งเรื่องความกตัญญูกตเวที และเรื่องความสามัคคีเพราะคุณธรรมข้อกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานจากพระพุทธศาสนา เรา ไม่ใช่แค่ เมืองเรานะแค่แถบเอเชียเนี่ยที่พุทธศาสนาเผยแผ่ไปถึงเนี่ย คุณธรรมข้อกตัญญูกตเวทีจะมีเป็นพื้นฐานหมดเลย และพระเจ้าก็ยกย่องว่ากตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี เพราะฉะนั้นทำไมสังคมเราจึงวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะขาดคุณธรรมข้อนี้ความกตัญญูกับกตเวที กตัญญูก็คือ จำได้ไหม
กตัญญูก็คือ
กตัญญู
ตอบแทนบุญคุณ
ทดแทนบุญคุณผู้
ทดแทนบุญคุณ
กตัญญู รู้คุณของผู้มีพระคุณใครว่างผู้มีพระคุณที่ท่านระบุไว้ก็คือมารดาบิดาเป็นเบื้องต้น และต่อไปครูบาอาจารย์ตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมือง กตเวทีก็คือทดแทนคุณรู้แล้วทดแทน อย่างนี้เราขาดคุณธรรมสองอย่างนี้แหละถ้าตรงข้าม ไม่มีความกตัญญูไม่มีกตเวทีก็เป็นเรียกว่าคนอกตัญญูไม่รู้คุณและเนรคุณอีกมันก็เลยทำให้ตกต่ำ พระเจ้ารับรองว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีจะทำให้บุคคลนั้นเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าขาดคุณธรรมข้อนี้ตรงข้ามคืออกตัญญูจะทำให้ชีวิตตกต่ำ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะให้เจริญรุ่งเรืองก็ ต้องมีคุณธรรมเนี่ยเป็นพื้นฐานคือกตัญญูกตเวทีและต่อไปคุณธรรมข้ออื่นๆก็จะติดตามมา อย่างน้อยๆพระพุทธเจ้าก็ให้มีศีลห้าเป็นพื้นฐานนี่แหละ ไอ้พื้นฐานนี่มันก็ยากอยู่นะแบ่งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ไอ้สัตว์โดยกำเนิดโดยความเป็นอยู่อะไรมันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ยกคุณธรรมด้านจิตใจขึ้นมาโดยเรามีคุณธรรมเบื้องต้นก็คือศีลห้านี่แหละเป็นพื้นฐานแต่ถ้าขาดศีลห้าแล้วมันก็ ไม่ต่างกับเดรัจฉานเท่าไหร่หรอกนี่เรายกขึ้นเป็นมนุษย์ก็เพราะยกจิตใจให้มันสูงขึ้นโดยมีศีลเป็นพื้นฐานและมีธรรมต่อไปแต่ถ้าขาดตรงเนี้ยมันก็ไม่ต่างกับการกินอยู่หลับนอนเสพ สืบพันธุ์อะไรก็เหมือนคล้ายสัตว์นั่นแหละจริงเราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะแต่เรายกตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐจะประเสริฐได้ก็ต้องมีคุณธรรม มีคุณธรรมพื้นฐานที่พระเจ้าวางไว้ให้ก็คือศีลห้าน่ะชาวพุทธต้องรู้จักศีลห้าต้องนับถือถึงไม่ได้ทั้งห้าข้อก็เอาในห้าข้อนั้นรักษาได้สักข้อหนึ่งก็ถือว่ายกระดับจิตขึ้นมาสูงกว่าเดรัจฉาน สู่ความเป็นมนุษย์ท่านแบ่งไว้ นรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์เทวดาอะไรเนี่ย มันถ้าว่าเรา ไม่มีคุณธรรมที่เหนือกว่าเดรัจฉานก็มันก็ใกล้เคียงกัน ทางชาวพุทธเราโดยอย่างยิ่งศีลห้าเนี่ยและก็ตัวความคุณธรรมความกตัญญูกตเวทีให้มีในจิตใจ จะเป็นระดับสูงมากหรือว่า พื้นก็ให้มีไว้อย่ามันต่ำกว่านั้นถ้าต่ำกว่านั้นอ่ะมันขีดมันต่ำกว่ามนุษย์มันก็เป็นเดรัจฉาน ต่ำจากเดรัจฉานก็เป็นเปรตเป็นอสุรกาย ยังไง ต่างกันยังไงคือพอตอนสมัยที่รัชกาลที่สี่ท่านทรงผนวชอยู่นั่นน่ะมันไม่มีนิกายธรรมยุตเป็นมีแต่พระในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นนิกายเถรวาท คือในพระพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งเป็นนิกายใหญ่ๆสองนิกายก็คือเถรวาท กับมหายาน ไอ้ที่เราเรียกหินยานหรือมหายานนั่นนะหินยานก็คือเถรวาทที่เผยแผ่อยู่แถวบ้านเราเนี่ยที่ในไทยเขมรพม่าอะไรประมาณศรีลังกา ฝ่ายมหายานก็แถบจีนทิเบตญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย ต่างกันยังไงสองนิกายเนี้ยไอ้เถรวาทหรือหินยานนี่ก็จะยึดเหมือนเดิมหมดเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้าไป ส่วนมหายานนี่เขาก็มีไปเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ทีนี้ฝ่ายบ้านเราเนี่ยเป็นเถรวาทหรือหินยานแล้วพอต่อมาตอนสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยความประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์เนี่ยมันไม่ตรงตามแบบเดิมแท้ๆที่เมื่อท่านมาศึกษาในพระไตรปิฎกล้วนด้านพระวินัยปิฎกแล้วเห็นการปฏิบัติของพระสงฆ์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ตรงกัน ท่านจากพื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมเอาตรงตามพระไตรปิฎกเลย ก็หาพระที่ปฏิบัติเคร่งครัดพระวินัยเนี่ยมารวมกัน ทำสังคายนาสวดพระธรรมวินัยขึ้นใหม่แล้วก็ปฏิบัติให้มันตรงกันซะ แล้วก็เรามีพระสงฆ์หลายรูปมาร่วมเป็นคณะขึ้นมาและเรียกตัวเองคณะธรรมยุตคือปฏิบัติเป็นธรรมถูกต้องตรงตามธรรมเนียมเดิมของพระคือพูดง่ายว่าพระธรรมยุตเนี่ยจะเคร่งครัดกว่าพระมหานิกาย อันวินัยทุกข้อของพระสงฆ์คณะธรรมยุตจริงๆปฏิบัติตามรูปแบบเดิมทั้งหมด แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มเติมไปก็เป็นระเบียบ ของคณะสงฆ์ไอ้ส่วนพระวินัยคงไว้227อย่างเดิมทุกข้อแล้วก็ส่วนที่เพิ่มเติมเราเรียกว่าระเบียบคณะสงฆ์ต้องปฏิบัติปลีกย่อยออกไปอีก เรียกว่าคณะสงฆ์ธรรมยุต
แล้วการบำรุงศาสนาของวัดราชนิวาสนี้มีอย่างไรบ้างครับ
การบำรุงพระพุทธศาสนานี่อย่างหลักเลยก็ต้องเผยแผ่ธรรมนั่นแหละเรียน ธรรมวินัยแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็เผยแผ่ นั่นคือหลัก
ครับ
แต่ส่วนนี้ก็ยังมีอยู่
ครับ
พระทุกรูปก็ต้องเรียน และต้องปฏิบัติแล้วก็ต้องเผยแผ่เดี๋ยวนี้ด้วยการแสดงพระธรรมเทศนา เขียนบทความหนังสือเผยแผ่ในสื่อต่างๆนั่นนะ หรือไอ้คนมาร่วม ที่วัด จะมีส่วนของนักเรียนนักศึกษามา ปฏิบัติกิจกรรมที่วัดทางวัดก็จะจัดคอร์สให้มีพระวิทยากรคอย อบรมให้อาจจะเป็นระยะวันสองวันหรือจะมาวันหนึ่งตอนเย็นกลับหรืออาจจะมาพักค้างคืนก็ได้แล้วแต่เป็นช่วงๆไปแล้วแต่ใครกลุ่มไหนจะมาติดต่อทำกิจกรรมเพราะเราจะมีสถานที่ให้
ขอบคุณมากครับ
เรียนพร